งานได้เลย ทำงานกับอาชีพที่ท้าทาย มันท้าทายยังไง เมื่อกี้ฟังกันมากี่ภาควิชาเนี่ย control ไฟฟ้า โยธา และเครื่องกล ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้สิ่งที่ยากเลยทั้งอาจารย์และนักเรียน ดังนั้นเราต้องระดมคนครับ หลายๆหลายๆภาควิชาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเข้ามาออกแบบหลักสูตรตรงนี้แหละ ต่อมา ตอนนี้เนี่ยเราได้ ร่วมมือกับทางสวทน เพราะว่าทางสวทนเนี่ย สนับสนุนเรื่องการสร้างเครือข่ายทั้ง วิชา บุคคลทางวิชาการก็คือผู้อาจารย์นะครับจากมหาลัยในประเทศทั่วประเทศเลย และภาคเอกชนวิศวกรเก่งๆมาก อย่างเช่นพี่ประวัติ แล้วก็ท่านอื่นๆที่มารวมทั้ง BTS ด้วยอยู่ในเครือข่ายนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังร่วมมือกันสนับสนุนพัฒนารายวิชาแม่แบบของ ประเทศทางด้านวิศวกรรมขนส่งทางราง นะครับ ในขณะที่ทฤษฎีมันผ่านไปแล้วเนี่ยเราได้พัฒนากันอย่างต่อเนื่อง ส่วนถัดไปเนี่ยมันเรื่องการปฏิบัติการ วิศวกรอย่างถามเราที่คงเป็นสายวิทย์กันหมดนะ เรียนในห้องเนี่ยปกติมันต้องมีทำอะไรกี่อย่างนะ แค่กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก ขึ้นต้นด้วยถ้าภาษาอังกฤษก็ขึ้นด้วยตัว L A ต้องทำอะไรนะ lab นั่นแหละ ทางด้าน lab เนี่ยยากมาก เพราะว่าเนื้อหาทางด้านพวกนี้เนี่ยนะมัน เจาะลึกไปทาง ความรู้เนี่ยอยู่ทางบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรากำลังระดมความคิดจากบริษัทติดต่อกันอยู่ ว่าจะทำยังไงให้ lab มันออกแบบมาเนี่ยให้มันสมจริงมากที่สุด ซอฟต์แวร์ต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน MRT ที่เขาอยู่ในห้อง control room เราจะสร้างตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนะครับ การศึกษาว่าจะทำยังไงให้ได้ผลคือเอารถไฟฟ้าโมเดลอาจจะดีกว่าข้างนอกนะ ดีกว่าอยู่แล้วแหละ มันจะแข็งแรงมากกว่านี้ สร้างยังไง เอามันมาวิ่งในเมืองรถไฟจำลอง ในลักษณะของกรุงเทพมหานคร สร้างสถานการณ์จำลองว่าเมื่อไหร่มันตกรางคุณจะ control มันยังไง ต้องเขียนโปรแกรมยังไง อันนี้ภาค control signaling จะดีมาก นะครับ เมื่อไฟไหม้เกิดอุทกภัย ไฟไหม้น้ำท่วม อะไรก็ว่าไปมีควันเกิดขึ้น คุณจะสับรางไงให้มันเกิด ความปลอดภัยในการขับเคลื่อนรถไฟ ตรงนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าจะขยายความเพิ่มจะมีอีกแลบหนึ่งที่น่าสนใจมาก ตอนนี้เราได้การสร้าง quotation ขอ quotation มาแล้ว quotation คือ ขอเสนอราคาว่า lab เนี่ยมันจะประมาณมูลค่าเท่าไหร่ คือเครื่องตรวจวัดรอยแยก รอยร้าวของราง เวลามันวิ่งเนี่ยตึงตึงตึงไปเรื่อยมันจะเสีย ถ้ารางเสียรถวิ่งได้ไหม ไม่ได้ ทีนี้พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ย สิ่งตรงนี้เนี่ย เราจะต้องเตรียมพร้อมให้เด็กมันได้รู้ได้เรียน พอไปถึง ทางภาคปฏิบัติปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มทำงานได้เลย แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการลงทุนใน detail กันต่อไปนะครับ ทางด้านบุคลากรเราได้เชิญศาสตราจารย์จากประเทศอเมริกานะครับ มาอบรม ทางด้านวิศวกรรมขนส่งทางรางเลยโดยเฉพาะเลย แล้วก็มีการสนับสนุนจากสวทนด้วยที่ให้เราได้ออกไปศึกษาต่างประเทศ แล้วก็มีโครงการของลาดกระบังเองเนี่ยจะพัฒนาให้อาจารย์เด็กใหม่ที่มีคุณภาพสูง ได้ออกไปเรียนโทเอกที่ประเทศที่เราคิดว่า ความรู้ที่เขาจะได้มาเนี่ยกลับมาพัฒนาลาดกระบังให้สมบูรณ์มากขึ้นทางด้านหลักสูตรตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันรับอยู่ 40 คน ถามว่าจะเตรียมยังไงเพิ่มในคู่ขนานเลยอาจารย์ก็พัฒนาไปแล้วหลักสูตรก็พัฒนาแลบก็พัฒนาทำยังไงให้มันต่อเนื่องมากกว่านี้นักเรียน มีการสนับสนุนเพิ่มเติมพูดง่ายๆคือทุน แต่ว่าลักษณะของการทุนให้ของเด็กที่อยู่ในภาคเครื่องกลเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษ แอบทำงานหนักนิดนึง แต่คุณจะได้เรียนฟรีกินฟรีและอยู่ฟรี ทำงานขอประกาศไปเลยแล้วกัน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อุ้ยดูเยอะดูเยอะ ฟังก่อนมันทำอะไร ตอนปกติเราจะไปเรียนใช่ไหมเรียนเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาอ่านหนังสือ ใน 1 สัปดาห์เนี่ย คนที่ได้ 7 ทุนไปเนี่ยที่ได้เรียนฟรีเนี่ย จะต้องมาเป็น TA TA คือผู้ช่วยอาจารย์ ผู้ช่วยอาจารย์คนนี้เนี่ยจะมาสอนเด็กๆที่อยู่ไม่ใช่เด็กๆดิเพื่อนๆกันเองใน 40 คน เพราะฉะนั้นไอ้7คนนี้เนี่ยมันจะเป็นยิ่งกว่าพระเจ้าของวิศวกร 40 คนอีก เพราะฉะนั้นไอ้7คนนี้มันจะมีแบบประสิทธิภาพในการแบบแย่งชิงกันเลยใน 4-5 บริษัท เพราะฉะนั้น 40 คนเนี่ยมันจะมีความเป็นโดดเด่นของมัน การ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และ 7 คนนี้ก็จะเข้ามาเสริมในการเพราะมันเก่งไงพอเก่งปุ๊บเข้ามาแชร์กันจะไม่มีจะเราพยายามสอนให้ไม่เห็นแก่ตัว บางคนเรียนเก่งแต่ว่าไม่เข้ามา ไม่ช่วยเพื่อนกันลักษณะนี้ นี่คือลักษณะของนักเรียน นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ย ผมเองเป็นรุ่นพี่ที่ลาดกระบังจบเครื่องกลอาจารย์หลาย ๆ ท่านอยู่ตรงนี้เป็นอาจารย์ผมมาก่อน เลยมาทำตรงนี้รู้สึกว่ามีความสุข ทีนี้เนี่ย เมื่อก่อนที่ผมเรียนเครื่องกลนะ นั่นมันจริง ๆ เลยว่ะ แล้วคิดดูลานที่มันรวมทุกอย่างเข้ามาด้วยกันเนี่ย มันจะมันขึ้นแค่ไหน ทั้งเครื่องกลไฟฟ้า control โยธา แม่พระเจ้าของวิศวะ เลือกกันเองแล้วกันอยากจะเรียนสาขาไหนครับ ปีนี้ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ณัฐวุฒินะครับ ผมว่า ทางลาดกระบังเนี่ยก็ได้ออกแบบ หลักสูตรนี้นะครับโดยที่พยายามดึง strength นะครับหรือความสามารถจากภาควิชาของทางลาดกระบังเนี่ยเข้ามาสอนในหลักสูตรวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางนะครับคือหมายความว่าถ้าน้องไปเรียนสาขาระบบขนส่งทางรางเนี่ยจะอยู่ในภาคเครื่องกลนะครับแต่ว่าน้องก็จะต้องเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าด้วยระบบโครงสร้างทางด้านโยธาด้วยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะสอบถามอาจารย์ธวุฒินิดนึงไม่แน่ใจว่าจะให้ข้อมูลได้ไหมนะครับว่าน้องบางคนอาจจะ อยากจะทราบนะครับว่าถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยได้ใบประกอบวิชาชีพไหมนะครับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตนะครับอาจารย์พอจะมีข้อมูลเบื้องต้นให้น้องได้รับทราบไหมครับ
ได้ครับได้กวเครื่องกลแต่ทางที่เราเรียกจริงคือกวควบคุมคือควบคุมความปลอดภัยนะครับแต่ชื่อที่เราเรียกกันเนี่ยคือกวเครื่องกลเพื่อ มันเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถไปทำงานเครื่องกลได้พูดง่ายๆ และในขณะเดียวกันปริญญาตรี หนึ่งใบสำหรับขนส่งทางรางครับควบคู่กันไป ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ขออนุมัติจากสภาวิศวกร นะครับถามว่ามีโอกาสได้ไหม ผมว่าค่อนข้างสูงเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะหลักสูตรวิศวกรรมขนส่งทางรางเนี่ยมันบริหารโดยวิศวกรรมเครื่องกลแล้วเครื่องกลลาดกระบังเนี่ยได้กันมาต่อกี่รุ่นกี่รุ่นแล้วจนผมนับไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยให้ ลองเดากันดูว่าจะได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมาก
ก็อาจารย์วุฒิบอกเกือบจะการันตี 100% นะครับว่าได้จบแล้วเนี่ยได้นอกจากได้ใบปริญญาวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางแล้วนะครับก็ยังจะได้ใบกวเครื่องกลด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตอนนี้ผมว่าน้องๆเริ่มสนใจแล้วนะครับว่าระบบขนส่งทางรางเนี่ยมันเป็นวิชาชีพที่มีอนาคตนะครับมีความต้องการสูงนะครับทางลาดกระบังเนี่ยก็ได้เตรียมหลักสูตรที่น่าสนใจไว้ให้กับน้องๆแล้วนะครับอาจจะมีน้องบางคนอาจจะยังมีคำถามอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอถามคำถามในส่วนของผมก่อนนะครับว่า สมมุติว่าถ้าน้องไปทำงานในบริษัททางภาคอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งสามท่านนะครับว่าแล้วน้องจะมีความก้าวหน้าอย่างไงนะครับผลตอบแทนดีไหมนะครับผมว่าน้อง